สวัสดีค่ะราศีกันหรือลัคนากันคลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงๆขวานผ่าซากค่ะ แต่รักใครรักจริงพูดจริงทำจริงนะ ไม่ชอบที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครค่ะ เพราะว่าคิดว่าการเป็นตัวของตัวเองนี่แหละดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่รักคุณเนี่ยก็คือต้องรักในแบบที่ตัวคุณเป็นเท่านั้น ไม่ชอบให้บังคับ control แต่ว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยชอบจัดระเบียบแล้วก็ control ความสัมพันธ์ ให้แบบต้องอยู่ในกรอบแบบนี้นะ ต้องอยู่ในกฎระเบียบแบบนี้นะ แบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะ มีอำนาจในตัวเองด้วยค่ะ ช่วงอดีตที่ผ่านมานี่ค่ะ ความรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ทั้งเหงา ผูกพัน คิดมาก กังวลใจ โลเลไม่แน่ไม่นอนค่ะ ยืนอยู่ความมั่นคงนะคะ ที่เจ้าชะตาเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้ว แต่ในใจจริงๆแล้วก็ยังรู้สึก เหงาๆ แล้วก็หวั่นๆนะคะ รู้สึกกลัวนะคะ กับความสัมพันธ์ที่บางท่านอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ หรือไม่ก็มีอุปสรรคขวางหนามมากมายไปหมดเลยค่ะ อาจจะด้วยความไม่พร้อมของคนสองคน หรือไม่ก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะ ในด้านของหน้าที่การงานแบบนี้ได้ด้วยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เหงานะคะ ไม่มีเวลาให้กัน หึงหวง เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนไปๆกลับๆรักๆเลิกๆอย่างเงี้ยค่ะ บ่อยครั้งที่จะต้องเฝ้าอดทน และบ่อยครั้งมากๆที่พยายามตัดใจค่ะ แต่สุดท้ายเจ้าชะตาก็แพ้ใจของตัวเองทุกทีเลยนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีกันมีต่อราศีกันบ้างค่ะ ดูเหมือนไม่มีใครยอมใครนะคะ แต่ว่าเขาเข้าใจค่ะว่าทำไมคุณถึงหึงหวงหรือเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะ เขารู้ค่ะว่าคุณเป็นคนที่รักเขามากๆ มีเรื่องของการปิดกั้นนะคะ เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวปลดบล็อกอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะมีใครคนหนึ่งอะที่แบบพูดความจริงไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพูดไม่จริง หรือไม่ก็อาจจะแบบ ปิดกั้นแล้วก็มีเวลาที่จะบริหารเสน่ห์นะคะ เหมือนทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่ ไม่ชัดเจนด้วย แล้วก็ไม่เป็นดั่งที่คิด แต่ว่ารักๆเลิกๆค่ะ ความสัมพันธ์นี้เราน่าจะเคยชินแล้วแหละนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ก็มีเรื่องของการไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวสักพักพอเลิกกันไปก็หาวิธีการกลับมาอีกแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นความรู้สึกเป็นความสัมพันธ์ที่ ผิดหวังเรื่อยๆซ้ำๆนะคะ แล้วก็ให้อภัยอยู่เรื่อยๆอะค่ะ พยายามมองในแง่ดีมากๆเลยนะคะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ การตามหาหัวใจของตัวเองอีกแล้วนะคะ ก็ กลับมารักกันค่ะ เริ่มต้นใหม่ จากที่ปิดกั้นปิดใจก็ปลดบล็อกแล้วก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกนะคะ คือความสัมพันธ์เนี้ยต้องประคับประคองให้ดีอะค่ะ อาจจะทำให้เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะแบบเครียดนะคะ ไม่สบายใจอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้กระทำเขาหรือเขากระทำเราก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังตัดกันไม่ขาดอะค่ะ จะเห็นได้ว่าเวลาที่อยู่ห่างไกลกันปิดกั้นเดี๋ยวปลดบล็อก เดี๋ยวให้โอกาสกันอีกนะคะ มาเริ่มต้นใหม่เหมือนคนแปลกหน้าเลย เดี๋ยวสักพักไม่มีเวลาให้กัน ทำร้ายใจกันอีกนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของอะไรเดิมๆอะค่ะ ความหึงหวงไม่ไว้ใจหรือว่าเรื่องอดีตอะนะคะ มีเรื่องของการจบนะ The Death ขึ้นมาหลายครั้งมากก็เป็นการเลิกจริงๆค่ะนะคะ เหมือนการแบบขีดเส้นตายจริงๆ สุดท้ายก็กลับมาคืนดีอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าปล่อยไปไม่ได้จริงๆ อารมณ์เหมือนแบบ up down อยู่ตลอดเวลาพร้อมๆกับความสัมพันธ์นะคะ เวลาไม่มีกันและกันก็คิดถึงกันน่ะ แต่เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ คือมีความเสียดายนะ แล้วก็เสียใจพร้อมๆกันด้วย เรื่องดีๆก็มีเยอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยเหมือน ลุ่มๆดอนๆ up down แล้วก็กังวลใจนะคะ ในความที่ ความมั่นคงที่ยืนอยู่บนความเสี่ยงอะค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองอะนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีกันย์ด้วยค่ะ เราน่าจะทะเลาะกันจนเหนื่อยแล้วอะ ตอนนี้เขาอยากจะปิดกั้นทุกอย่างแล้วค่ะ อยากจะสงบนิ่งอยู่บนพื้นที่ของตัวเองนะ พักเรื่องของหัวใจหรือว่าอะไรที่มันร้อนรุ่มอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย เหมือนสงครามเห็นไหมคะ เขาปิดกั้นแล้วก็เหมือน กลับมารักตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายตัวเขาก็อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้เราจะต้องแก้ไขให้ตรงจุดกับปัญหาเดิมๆที่เราเหมือนคิดเป็นเลข8เห็นไหมคะ 2สิ่ง2อย่าง2ทางเลือกหรือว่าความลังเลใจของคน2คนก็ได้ เขาเข้าใจค่ะว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร ตอนนี้ค่ะเขารู้ทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วเขาก็ต้องการที่จะจบปัญหาค่ะ สุดท้ายเขามองว่าการอยู่คนเดียวจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบ อยู่คนเดียวนะ ปิดกั้นแล้วก็ทำแต่งานอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่โฟกัสสิ่งใด แต่กลายเป็นว่า ตัวทำงานแต่ใจของเขาอะไม่ได้โฟกัสที่งานเลยค่ะ เหมือนเฝ้ารอคอยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลับมาค่ะ เหมือนเราต่างรอกันอยู่แบบนี้นะคะ เขารักคุณค่ะ เขาไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากคุณได้ค่ะ เขารู้ว่าคุณเหงาแล้วก็ต้องการเขา ต้องการที่พึ่งทางกายแล้วก็ทางใจค่ะ และตัวเขาเองก็เช่นเดียวกัน คงไม่มีสมาธิมากพอที่จะทำงาน ถ้าไม่มีคุณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ประคับประคองให้ดีนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีกันด้วยค่ะ ก็ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกแล้วนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่อะค่ะที่ เติมเต็มซึ่งกันและกันน่ะนะคะ เหมือน การเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ที่เป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วค่ะ การออกมาจากพลังงานลบๆหรือว่าอะไรที่รู้สึกว่า มันไม่ได้มั่นคงต่อความสัมพันธ์นะคะ ต่อคุณต่อความสัมพันธ์นะคะ และเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ รักษาสมดุลระหว่างงานแล้วก็ ชีวิตด้วยค่ะ ทำอย่างดีที่สุดนะคะ แบ่งเวลาให้กับทุกๆอย่างค่ะ เท่าที่คุณจะทำได้ โอกาสมาแล้วค่ะ ไพ่บอกว่าให้คว้าเอาไว้นะคะ เชื่อในความฝันค่ะ เรียนรู้ที่จะปล่อยมัน คือบางอย่างอะ ถ้าเราตั้งกฎเกณฑ์ให้กับตัวเองมากจนเกินไปเนี่ย มันทำให้เราแบบตีกรอบ แล้วก็รู้สึกอึดอัดซะเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองปล่อยมันไปบ้างก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะค่ะ แค่ณปัจจุบันเนี้ยเรารู้สึกดีต่อกัน แล้วเราทำอย่างดีที่สุดอะค่ะ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่จริงๆเนี่ย ก็แค่ปล่อยมือกันไปอย่างเงี้ยนะคะ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ ถ้าคุณคิดที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณจะต้องแบบ move ตัวเอง แล้วก็นับหนึ่งใหม่ที่เริ่มจากศูนย์จริงๆเลยอย่างเงี้ย ถ้าเรายังยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะไม่มีวันที่จะแบบ ก้าวไปข้างหน้าได้เลย หรือว่าถ้าหากว่าใครสักคนหนึ่งไม่ปล่อยมือจากอดีตก็เช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์ต่อให้แบบพยายามมากมายเท่าไหร่ก็รู้สึกว่ามันไร้จุดหมายอ่ะ เพราะฉะนั้น คุณกับคนรักจะต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ และนะคะ คืออย่ารอให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะเลือกเส้นทางให้กับคุณ แต่คุณจงเลือกเส้นทางเดินให้กับตัวเองนะ เป็นกำลังใจให้กับราศีกันย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีกันย์ มาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ ไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ไพ่ของพระสังฆราชขึ้นมาเนี่ย ไพ่ของนักบวชเลยนะคะ คุณเป็นผู้ที่ รักษาศีลนะคะ ชอบสวดมนต์ไหว้พระค่ะ สันโดษนะคะ เป็นผู้รู้ เป็นที่ปรึกษาค่ะ มีคนที่เขาเคารพนับถือ แล้วก็เชื่อใจในตัวคุณด้วย บางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์แบบนี้ได้ด้วยค่ะ หรือช่วงนี้อาจจะชอบแบบสะสมของเก่าก็ได้นะคะ สันโดษนะ มีเสน่ห์ แล้วก็ช่างเลือกด้วยค่ะ รักใครรักจริงนะคะ รักครอบครัว แล้วก็หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่งด้วยค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบ มีความเหงานะ เซนซิทีฟเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินเก่งใช้เงินเก่งด้วยนะคะ แต่ก็ยังคงโลกส่วนตัวสูงเหมือนเดิม เป็นช่วงเวลาของการกลับมาทบทวนตัวเองค่ะ การปิดกั้นนะคะ แล้วก็ทบทวนอดีตที่ผ่านมา เหมือนกับว่า อย่างเช่นนะคะ ไม่มีเวลาให้กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าหาเงินเก่งก็ใช้เก่งอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ากินเยอะอย่างเงี้ย ให้ความสุขกับตัวเองมากจนเกินไปหรือเปล่านะคะ หรือไม่ก็เสียเวลากับอะไรหรือเปล่า ถึงเวลาที่เจ้าชะตาจะต้องจริงจังกับชีวิตได้แล้วค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณเจอความรักในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นการที่ตัวเราไม่กล้าเปิดใจ หรือไม่ก็ความสัมพันธ์ที่เจออาจจะเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อน หรือไม่ก็สถานะที่ไปตกหลุมรักคนที่เขามีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ต้องกลับมาพิจารณาที่ตัวเองนะคะ ก็ถือว่า คนโสดนะคะ มีคนคุยนะ แต่เป็นคนที่ ถ้ารักใครแล้วทุ่มเทจริงจังมากๆเลย เช่นเดียวกันกับเรื่องของชีวิตอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เจ็บหนักคุณจะเจ็บยิ่งกว่าคนอื่นเลยค่ะ และก็ต้องเยียวยาตัวเองด้วยนะ ต้องใช้เวลา คือก่อนจะรักใครก็ต้องคัดกรองมาดีแล้วก็ใช้เวลาด้วยค่ะ แต่พอได้รักใครแล้วเนี่ย เวลาเลิก เวลาลืม เวลาเจ็บก็ต้องใช้เวลายาวนานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ รักยากลืมยากประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่ะ เพื่อทบทวนบทเรียนทบทวนชีวิต แล้วก็ คิดที่จะจริงจังกับชีวิตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ทีนี้ค่ะ มาดูความสัมพันธ์ของคุณกันบ้างนะคะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แนวโน้มของคนโสดจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คนโสดเจ้าเสน่ห์มากเลยนะคะ มีทั้งเงินค่ะ มีทั้งตัวเลือกด้วย มีความก้าวหน้านะคะ หยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ ทุกๆอย่างนะคะ เข้ามารอบทิศทางเลยค่ะ ยกเว้นใจของเจ้าชะตานะ ที่รู้สึกว่า ยังเหงายังว้าเหว่อยู่อะ ก็คือคนโสด โสดแล้วรวยค่ะ โสดแล้วมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามานะให้เลือกอะค่ะ มีโอกาสเป็น ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็รักทางไกลค่ะ เมษสิงห์ธนู หรือไม่ก็อาจจะเป็นธาตุดินก็ได้นะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ อาจจะเป็นคนเก่าหรือไม่ก็พ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ แต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะหนักแน่นเข้มแข็ง แล้วก็ ยังโลกส่วนตัวสูงเหมือนเดิมนะคะ เหมือนต้องใช้เวลาลืมอดีตก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้ ทุกอย่างมันไปแบบช้าๆมากๆเลยนะคะ มั่นใจในตัวเองหน่อยนะคะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ The Tower The Chariot Devil คนโสดค่ะ คุณน่าจะแบบหวงแหนความโสดไว้ก่อนก็ได้นะคะ ช่วงนี้ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะ การเก็บเงินอย่างเงี้ยค่ะ มีเรื่องฟลุกๆเข้ามาด้วย ระมัดระวังในเรื่องของการชักชวนลงทุนด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีแบบ เราอาจจะไม่เปิดใจเพราะว่ายึดติดอยู่กับอดีตคนเก่านะ หรือไม่ก็คนเก่าอะค่ะ อดีตเก่าๆหวนกลับมาได้ด้วย มีโอกาสได้อะไรที่แบบเซอร์ไพรส์อะค่ะ อาจจะมาจากของขวัญของพวกเขาที่เข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ มีตัวเลือกนะคะ แต่ว่า ยังไม่ต้องรีบค่ะ ไพ่แนะนำนะคะก็คือกล้าที่จะแสดงออกค่ะ อย่าละทิ้งในสิ่งที่เชื่อนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นยืนเพื่อตัวเองค่ะ ออกมาจากพลังงานลบๆนะคะ การคิดลบสังคมลบๆอย่างเงี้ยค่ะ อดีตเก่าๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไพ่บอกว่าลองรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ การพูดในที่สาธารณะ ความสัมพันธ์ที่ปราศจากอารมณ์ด้วยนะคะ ถ้าปรึกษาแบบ ญาติพ่อแม่พี่น้องอย่างเงี้ยแม่หมอรู้สึกว่า คือเหมือนเขาใช้อารมณ์เยอะเกินไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่เป็นกลางนะคะ คำอธิษฐานเป็นจริงอะค่ะ ความฝันได้รับการเติมเต็ม ช่วงเวลาชีวิตดั่งเวทมนต์ มีโอกาสที่ได้รับงานที่ดี ตำแหน่งที่ดี แล้วก็มีโอกาสได้แต่งงานด้วยค่ะ เพียงแค่คุณรู้ใจของตัวเองนะคะ ทำในสิ่งที่ชอบค่ะ แล้วทำอย่างดีที่สุดด้วย ชดเชยความสามารถทางสร้างสรรค์ของคุณ การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังจะพบเจอกับคนดีๆนะคะ เข้ามา แล้วก็ทุกๆอย่างต้องใช้เวลาค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใครหรือตัดใครออกไปนะคะ แสวงหาความรู้ใหม่ๆค่ะ อย่าละทิ้งความฝันของตัวเองนะคะ เชื่อในความฝันของคุณค่ะ แล้วก็เรียนรู้จากคนที่คุณได้รับแรงบันดาลใจด้วยค่ะ ถ้าคุณทำสิ่งที่ดีๆเนี่ย ไม่ต้องกลัวอดีตเลยนะคะ บางอย่างที่เรายึดติดเนี่ย ปล่อยมันไปบ้างก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คืออย่าเอามาเปรียบเทียบกับอดีต หรือว่าคนอดีตเข้ามาแล้วเขาจะต้องเป็นเหมือนอดีต หรือว่าคนใหม่ๆก็ตามนะคะ ก็เรียนรู้แบบช้าๆค่ะ แล้วก็ พร้อมๆกับการแบ่งเวลาให้กับชีวิตอนาคตของตัวเองด้วยนะคะ แล้วความสัมพันธ์ที่มั่นคงอะค่ะ ก็จะค่อยๆเติบโตนะคะ พร้อมๆกับการเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีกันย์ด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีในความรักค่ะ